นี่จ้า มาเบิ่งผู้ชายเพิ่นสิมาร์กหน้า เป็นหยังบุ อายุหลายหรือว่าจั่งหยังบุจ้า หน้าคือจั่งหน้าไหม้เนี่ยใต้ตานะคะ นี่นะคะ นี่จ้า ใส่แผ่นมาร์กหน้าของยี่ห้อนี่ บ่รู้ว่าดีบ่ดี ซื้ออยู่เซเว่นมาไว้จ้า มาแม่อ้ายหันหน้ามา เอาหันมาดีๆ เม้มปากให้หยังเฮ็ดหน้าธรรมดานี้นะคะ ใส่ผมเพิ่นนะ
บอกพวกเขาให้ลองความถี่ สองสองแปดสองจุดห้าเมกะเฮิรตซ์ สองสองแปดสองจุดห้าเมกะเฮิรตซ์
เดี๋ยวสิ
เอ็ม เอส เอ มีความถี่ที่ปกติเราไม่ให้คนอื่นใช้ แต่ตอนนี้เราคือทีมเดียวกัน
โดนบ่นี่
ประมาณสิบห้านาทีแล้ว
เป็นหยัง
ก็เอาแฮมนี่เอามาใส่มันบ่มีมันชุ่มชื้นบ่ต้องเก่งเฮ็ดหน้าธรรมดา
ช่วยส่งภาพหน่อย
หันหน้าไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งหันหน้าไปแวบ <laughs> เสร็จแล้วจ้า เขากำลังจะมากับหน้าใหม่ของเขานะคะ อื้อหือ มาร์กหน้าจ้า
ซอซอโอ้ยบ่นี่เว้ย
ทำไมต้องเสียงเก่งล่ะคะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นคุ้มถึงสามเมษายนนี้ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นคุ้มถึงสามเมษายนนี้
สิบห้านาทีผ่านไปค่ะ ใกล้แล้วจ้า ใกล้ได้เอาออกแล้ว อืม นี่จ้า โอ้ แห้งละ เอาออกได้ละ นี่นะคะ โอ้ สดชื่นบ่อ้าย อื้อหือ มื้อนี้บ่ได้ใส่แอปนะคะ หน้าตาใหม่ล้วนๆค่ะ โอ้โห